สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋าแม่หมอที่มีพลังงานนะคะออร่าพลังงานบวกแล้วก็ข้อคิดให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะ ความเป็นนักสู้ของคุณ ความเป็นนักสู้ความทะเยอทะยานของคุณ มันจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่ในทิศทางใดนั่นเองนะคะความเป็นนักสู้ของคุณมันจะนำพาคุณไปสู่ทิศทางใดนะคะ ในอนาคตนั่นเองนะคะ มาค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็เอาบุญมาฝากเหมือนเคยนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้ไปไหว้พระมานะคะ ไปไหว้นานแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ได้สมเด็จชนะมานะคะ ที่วัดชนะสงครามค่ะนะคะ มาค่ะนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะ การเป็นนักสู้ของคุณนะคะ ความเป็นนักสู้มีทุกคนมีความสู้อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่นะคะ เรามาดูนะคะ จะนำพาให้คุณไปสู่ทิศทางใดขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ว้าว การงานนะคะ The Tower การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยแหละนะคะ เรื่องการงานเนาะนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เรื่องการงานค่ะ การเป็นนักสู้ของคุณนะคะ ไม่เป็นไร อันนี้ไพ่ Tower ออกมาเตือนเฉยๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ มาค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะ อุ้ยความขาดแคลนใบแรกเลย ใบแรกคือความขาดแคลนใช่ไหมนะคะ บางคนนะคะเล่นพอประมาณอันนี้บางคนเล่นเยอะนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวตนของคุณ คุณรู้สึกว่า มองหน้าก็ไม่เจอใคร มองหลังก็ไม่เจอใคร มองข้างก็ไม่เจอใคร ไม่เป็นไร แต่คุณยังมีตัวคุณเองนั่นเองนะคะ ที่รักทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พรุ่งนี้คือวันใหม่ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ นั่นคือความหวังใหม่ๆ สดๆเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ตอนนี้คุณกำลังขาดแคลน แต่ไม่เป็นไร ทุกปัญหามีทางออกนะคะ จงมองทุกปัญหามีทางออกจริงๆนะทุกคนนะคะ แล้วคุณจงมองให้เห็นปัญหา แล้วคุณจะเจอทางออก ถ้ามีปัญหาเรื่องงาน เรื่องตกงาน สมัครงาน ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ถ้ามีงานก็ต้องมีเงิน มีปัญหาเรื่องเงิน มันจะต้องมีทางออก คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่นอนค่ะนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้สภาวะขาดสภาพคล่องทางด้านการเงินนะคะ คุณจะมีอยู่ณตอนนี้ที่เข้ามาดูนะคะ หรือว่าเป็นนานแล้วก็ได้นะคะ จงเดินนะคะ ออกไปเรียนรู้ศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆนะคะ จงเติมเต็มให้กับตัวเอง แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ นี่คือไพ่6ดาบค่ะ ไพ่แห่งการเรียนรู้ ออกไปเติมเต็มความรู้ตัวเอง จงเป็นน้ำครึ่งแก้วเสมอนะคะ ถึงวันนี้คุณอาจจะพลาดนะคะ ไม่ถูกลอตเตอรี่ นะคะ แต่ว่าหรือว่าไม่ถูกอะไรก็ไม่เป็นไร เพราะคุณก็เจอมาแบบนี้มาเยอะแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ชิลๆ พรุ่งนี้ก็คือวันใหม่ พรุ่งนี้ก็คือยิ่งสวยยิ่งรวยขึ้นกว่าเดิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ ยิ่งหล่อยิ่งขึ้นกว่าเดิม อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าความแน่นอน เพราะว่า คน 70 ล้านคนจะให้ถูกทุกคนก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมทุกคนนะคะอ่ะส่วนเรื่องนี้ความขาดแคลนนะคะ บางคนนะคะ ความขาดแคลนคุณสามารถหลุดพ้นออกได้นะคะ เราเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะมันขึ้นไพ่6ดาบออกมานะคะ แล้วไงต่อคะ ความสุข จงออกไปเรียนรู้ออกไปข้างนอกนะคะ ไปไหนก็ได้เพื่อเติมเต็มนะคะ วันนี้เราไปธนาคารนะคะ พิพิธภัณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทยมานะคะ ทุกคนเข้าฟรีนะ ค่ากาแฟก็แค่ 60 บาท 85 บาทนะคะ เราไปนั่งอยู่ตรงนั้นแบบ ไปนั่งอ่านหนังสืออ่านบอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ย นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ มีอินเทอร์เน็ตมีทุกอย่างให้ฟรีนะคะ พกโน้ตบุ๊กไปแล้วก็ ไปทำอะไรแบบ ที่คุณอยากจะทำเลยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ออกไปหรือว่าไปสวนสาธารณะ สิ่งดีงามความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณ จงเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ แล้วสิ่งดีงามจะเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ต้องยอมแพ้นะคะ นี่เราก็บอกเราเองด้วยนะทุกคน เพราะว่า เราคิดว่าการที่เราได้ถ่ายทอดอะไรให้ทุกคนแบบเนี้ยนะคะ มันก็เป็นบุญกุศลด้วยเหมือนกันนะคะ 1 เหรียญ คุณไม่ต้องห่วงถึงคุณจะพลาด ถึงคุณจะพลาดนะคะ คุณจะมีคนเข้ามาช่วย support offer คุณนะคะ 1 เหรียญ คุณจะมีโชคนะคะ ถึงตอนนี้คุณมีแต่ว่า คุณดู 5 เหรียญแต่ 1 เหรียญเข้ามาโปะทุกคนคุณได้โชคแน่นอน ถึงคุณไม่ได้รางวัลที่1 คุณอาจจะได้รางวัลอื่นก็ได้นะคะ นี่คือ1เหรียญทุกคน ทุกคนอย่าว่าแม่หมอนะ แม่หมอแบบเห็น1เหรียญไม่ได้อะนะคะ ทุกคนเพราะว่าสำหรับแม่หมอ1เหรียญมันเป็นความสุขมากอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ 1คือ1เดียวอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยทุกคนนะคะ นี่คือนะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับโชคลาภเงินทอง บางสิ่งบางอย่างจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณ ด้วยความที่คุณเป็นนักสู้ ไม่ว่าโชคนั้นจะโชคมากโชคน้อยนะคะ คุณได้แน่นอน คุณจะได้หลุดพ้นตอนนี้ตนุนะคะ ตนุของคุณก็คือด้านตัวตนของคุณอยู่ในด้าน ขาดแคลนส่วนเรื่องการงานนะคะก็คือนะคะ ต้องออกไปเรียนรู้ออกไปหาถ้าไม่มีงานก็ไปออกไปหางานจะได้มีเงินนะคะตัวนี้นะคะส่วนญาติๆของคุณเขาก็รอคุณอยู่นะคะแล้วความสุขที่คุณจะได้มาคือโชคลาภนั่นเองนะคะทุกคนจ๋านี่คือโชคลาภไม่รู้ว่าโชคลาภมาจากไหนอาจจะมีคนเอางานมาให้คุณนะคะหรือว่าคุณขายที่ขายบ้านขายอะไรได้ค่านายหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นโชคลาภเหมือนกันนะคะ ความสุข The Fool อิสระนะคะอิสระแล้วจ้ะนะคะอิสระขึ้นอยู่ที่คุณแล้วนะคะคุณจะมีอิสระ ปล่อยวางปลดปล่อยถ้าเมื่อไหร่คุณปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้นะแล้วคุณลงมือทำ action คุณอย่าไล่ล่าเงินแต่ให้คุณเป็นคนดึงดูดเงินนั่นเองนะคะทุกวันนี้ที่คุณไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าที่บางท่านยังขาดแคลนนะคะเพราะว่าคุณไล่ล่าเงินนะคะคุณไม่จำเป็นจะต้องไล่ล่าเงินให้เงินดึงดูดเรานะคะเหมือนเราปลูกต้นไม้ไว้เห็นไหมคะเดี๋ยวสักพักนะคะ แมลงผีเสื้อ ก็จะบินเข้ามาหาดอกไม้เองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทำทุกวันให้มีความสุขแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณค่ะอันนี้แม่หมอเชื่อ 1,000,000% นะคะไพ่ด้านหลังคือนะคะ5ดาบที่ผ่านมาคุณเจอมรสุมชีวิตมากมายแต่คุณเป็นนักสู้นะคะ5ดาบที่ผ่านมาใช่ไหมคะหลายๆปีหลายๆครั้งเราอ่านคอมเมนต์นะคะทุกคนอ่ะบางคนนะผ่านมรสุมมาเยอะมากนะคะเจอทั้งฝนเจอทั้งลมเจอทั้งพายุทอร์นาโดคุณเลยเกิดความขาดแคลนแบบนี้ไงคะแต่มันกำลังจะผ่านไปค่ะเพราะอะไรคะเพราะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมถึงนะคะ 17 กันยายนเข้ามา 1 เดือนดาวนะคะอาทิตย์ย้ายเป็นดาวย้ายเข้าราศีสิงห์เป็นเกษตรนะคะเป็นเกษตรตาเกษตรตาก็คือด้านการงานการงานคุณจะเริ่มพุ่งขึ้นนะคะวิกฤตนะคะตอนนี้เราบอกว่ามีเงินก็เก็บเงินนะคะทุกคนเพราะว่า มันจะมีอะไรสักอย่างในเดือนตุลาเราบอกได้แค่นี้แหละค่ะแล้วคุณจะเจออะไรคะคุณจะได้รับมีโชคนะคุณมีโชคเลยแหละเราบอกเลยว่าคุณมีโชค โชคใหญ่ด้วยเพราะว่า1เหรียญแล้วชีวิตคุณจะได้ปลดล็อกจากความขาดแคลนเนื่องจากคุณเป็นนักสู้เห็นไหม ทุกคนทิ้งดาบหมดแล้วแต่คุณยังเหลือคุณคนเดียวแม้จะอยู่คุณคิดว่า เฮ้ยขนาดแม่หมอพูดเป็นกำลังใจขนาดนี้ฉันจะไม่สู้ได้ไงวะลุกขึ้นมาค่ะล้มได้คุณเห็นคนรวยๆไหมคะเขายังล้มเขายังลุกขึ้นมาเลย แผลถลอกปอกเปิกขนาดไหนแม่หมอก็เคยแผลถลอกปอกเปิกค่ะอย่ายอมแพ้นะ อุ๊ย ทุกคนเราขอโทษนะ ทุกคนเราขอโทษนะ คนที่ไม่ชอบเสียงเรา ทุกคนเราขอโทษจริงๆค่ะ ทำไงดี ทำไงดี เราขอโทษนะคะ ที่ไม่ชอบเสียงเรา เพราะว่า เราก็หลุดกรีดไม่ได้อะนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวตน มันไม่ได้ make over นะ มันไม่แบบ ไม่เฟกนะทุกคน แต่ว่ามันออกมานะคะ ราชินีถือเหรียญ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะมีเงิน ฉันเห็นเงินไม่ได้ ฉันจะตาย ฉันจะมีความสุขนะคะ ฉันเห็นเงินไม่ได้ ฉันมีความสุข หรือว่าแม่หมอจะถูกลอตเตอรี่ก็ไม่รู้ทุกคนนะคะ หรือว่าแม่หมอจะถูกลอตเตอรี่นะคะ ก็ไม่รู้ยังไม่ได้เช็คนะคะทุกคน เดี๋ยวมาบอกว่าถูกหรือเปล่า <laughs> นะคะ แต่ว่าแม่หมอสู้มามากเลยนะคะ สู้ เพราะว่า เราต้องสู้แล้วให้กำลังใจคนอื่นนะคะ เพราะว่าเราเลือกเกิดได้ <laughs> เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ช่วงชะตาชีวิตมันพลิกผันนะคะ นี่คือนะคะ คุณจะรวย รวยแบบเหลือเฟือ รวยแบบเหลือเฟือ ไม่ใช่โอเวอร์นะทุกคน แต่เราพูดอย่างนี้จริงๆ เราเป็นคนที่ ตัวเล็กแต่เสียงดังอะ เวลาสอนเรายังไม่ใช้ไมค์เลยทุกคนนะคะ นักศึกษา100คนเราไม่เคยใช้ไมค์เลยนะคะ <laughs> นะคะต่อค่ะนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ 1เหรียญนะคะ คุณเจอโชคใหญ่แล้ว โชคใหญ่จริงๆนะคะ คุณจะหาเงินได้คล่องขึ้นนับจากนี้ ถ้าคุณทุกข์นะ ให้ปิดโซเชียลให้หมด นะคะ ให้ปิดโซเชียล อะไรโซเชียลที่มีการเปรียบเทียบอะค่ะ เช่นโซเชียลแอปสีฟ้ามีการเปรียบเทียบเพื่อนเขาโพสต์นั่นโพสต์นี่ คุณก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบแล้วคุณก็ พารานอยนะคะ ไปดูต่อเห็นเขามีความสุขคุณก็พารานอย ไม่ต้องไปเสพโซเชียล ปิดโซเชียลตรงนั้นได้เลยนะคะ ฟังแต่อะไรที่มันดีๆ ที่มันเป็นแบบเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามาหานะคะ อย่างไปดูแรนดอมของหลายๆคนก็ได้นะคะ หรือว่าไปดูบอสแคสต์อย่างเงี้ยค่ะ ที่ให้กำลังใจพัฒนาชีวิตนะคะ แล้วคุณอย่างเรานี่นะ เวลาตอนนี้ตอนที่เราแบบ จุดเด่นสุดอะ เราบอกเลยว่าเราดูใคร เราดูของอาจารย์จตุพลชมพูนิช นั่นแหละค่ะนะคะ แล้วมันทำให้เราฮีลใจขึ้นมามากเลย แล้วเราก็ มีเพลงพี่ตูนบอดี้สแลมอะค่ะ เพลงพี่ตูนอะทำให้เราแบบ แสงสุดท้ายอะ นั่นแหละ หุย เพิ่งรู้ความหมายแสงสุดท้ายก็เมื่อ ที่เราดิ่งสุดๆนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรารู้เลยว่าช่วงชีวิตที่ดิ่งมันเป็นยังไง เราถึงออกมาพูดกับทุกคนได้เต็มปาก ถ้าใครไม่เจอจุดดิ่งอะ เราจะไม่พุ่งขึ้นมานะคะ นี่คือราชินีถือเหรียญนะคะ ในเร็ววันนี้แหละทุกคน มาต่อค่ะ สเตน คุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนมีความสามารถ จงใช้ความทะเยอทะยาน จงใช้ความรู้ของคุณนำออกมา มันเอ่อล้น มันอยากออกมานำออกมาใช้ค่ะ แล้วคุณจะได้ดั่งใจ นี่คือตัวคุณนะคะ คุณเก่งมากนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณจงภูมิใจในตัวคุณมากๆ ชีวิตคุณมีจากนี้นะคะ เราบอกได้เลยที่ไทยเป็นเจ้าของแรนดอมนี้นะ perfect อนาคต perfect แน่นอน เพราะว่าขึ้นราชินีแล้วก็นะคะ The Strength ก็คือความเข้มแข็งนะคะ คุณเข้าหาผู้ใหญ่ได้ดี ผู้ใหญ่ให้ความรักความเอ็นดูคุณนั่นเอง นะคะ The High Priestess นะคะ ศึกษาคุณเป็นพวกจิต ศึกษาหาความรู้ฮีลใจตัวเองได้ เมื่อรู้ว่าตัวเองทุกข์ก็ดับทุกข์ด้วยการนั่งสมาธิด้วยการสวดมนต์ เราเห็นหลายๆท่านนะคะที่แบบว่า คอมเมนต์ว่าสวดมนต์สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลองสวด มนต์สักหนึ่งจบ บทที่คุณคิดว่านะคะ ทำให้คุณรู้สึก หรือว่ามงกุฎพระพุทธเจ้าก็ได้นะคะ หรือว่าพระพุทธเจ้า16พระองค์นะคะ อะไรก็ได้ที่คุณถนัด มงกุฎพระพุทธเจ้าต้องสวด9จบนะคะ แล้วก็นึกถึงเสด็จพ่อร5ค่ะ แล้วคุณจะได้นะคะ นะ ลองสวดดูนะคะ ถ้าจิตไม่นิ่งให้ทำสมาธินะคะ หรือเดินออกไปข้างนอก ไปหาอะไรที่มีความสุขนะคะ นะ The Devil นั่นไงเราบอกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ The Devil เขาออกมาเตือนเฉยๆ บางอารมณ์ที่คุณเครียดนะคะ มันบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจนะคะ คุณแบบว่าคุณเครียดว่า เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้ดั่งใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะนะคะ แล้วมันจะดีเอง แล้วมันจะผ่านไป เดี๋ยวมันก็ดีเอง ทุกๆวันคือวันที่มีความสุข คุณจะยิ้มให้กับตัวเองทุกๆวัน ทำตัวเองให้เพอร์เฟกต์ทุกๆวัน มาดูต่อค่ะ โอ้ my god ทุกคน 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 เดี๋ยวนะคะ ขอทำสมาทุกคนอย่าว่าเรานะ เราเป็นคนที่เห็นเหรียญไม่ได้อะ เราเห็นเหรียญแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีฮีลลิ่ง มันมีแบบ มีแรงกระเตื้องบางอย่างที่มันทำแบบชูใจมากเลยทุกคน คือ อ่ะ คุณลองพิจารณาดูนะคะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปนะ 17 สิงหา เดือนหนึ่งถึง 17 กันยา ชีวิตคุณจะมีโชคมีลาภ ลืมตาอ้าปากจากขาดแคลนน่ะ ตนุกลายเป็นราชินีถือ ตนุกลายเป็นราชินีถือ เหรียญ แล้วราชาถือเหรียญออกมาอีกอะทุกคน ทุกคน เราไม่รู้จะว่ายังไง ใครถูกลอตเตอรี่เนี่ย ใครถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1คะ ทุกคนใครถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1บอกเรามาเลยนะ จากความขาดแคลนอยู่ดีๆ แล้วกลายเป็นโชคลาภ แล้วชีวิตคุณจะได้รับอิสระ แล้วนะคะ คุณนำ ไม่รู้นะ คุณอาจจะนำเงินบางสิ่งบางอย่าง โชคลาภนี้ไม่จำเป็นจะต้องถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ โชคลาภนี้อาจจะไม่ได้มากับที่ดินที่ดอน หรือที่อะไรที่คุณผ่านอนุมัติจากธนาคาร แล้วคุณเอามาลงทุน หรือบางคนโดน เขาเรียกว่าจบออกจากงานนี้ โปรเจกต์นี้ได้เงินจากโปรเจกต์นี้ แล้วคุณก็มาเปิดบริษัทของตัวเอง แล้วบริษัทคุณรุ่ง คุณมองเห็นช่องทาง แบบนี้ค่ะ ทุกคนแบบนี้เลยนะคะ แล้วนะคะ คุณดู The Devil ดิ The Devil ออกมาเตือนเฉยๆค่ะ Devil ออกมาเตือนว่า เมื่อคุณมีเงินแล้ว เหมือนจะพูดอย่างนี้นะคะ เมื่อคุณมีเงินมี offer ทุกอย่างแล้ว อย่าหลงระเริงในเงินตรา อย่าหลงระเริงในเงินตรา อย่าให้เงินอยู่เหนือเรา เราต้องอยู่เหนือเงินนะคะ จำไว้นะคะ อย่าให้เงินเหนือเรา เราต้องอยู่เหนือเงิน แล้วออกมาเป็นราชาถือเหรียญนะทุกคน ต้นร้ายปลายดีอะ นี่คือความพยายามของคุณนะคะ ความเป็นนักสู้เหมือนกระทิงเนี่ยค่ะ มันทำให้คุณได้อะไร มันทำให้คุณเป็นราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ บล็อกหน้าบล็อกหลังอะ คุณไม่รวยตอนนี้ คุณจะรวยตอนไหน รวยปีนี้แหละ รวยชาตินี้แหละ เนี่ย เพราะว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งไง คุณสู้ คุณรู้จักปล่อยวางนะคะ ตราบใดที่บางท่านที่ไม่รู้จักปล่อยวางนะ คุณจะไม่ได้สิ่งนั้น แต่นี่คุณได้ใหญ่มากเลย ทุกคน ทุกคน โอ้ย ทุกคน ทุกคน เดี๋ยวอย่ารำคาญเสียงกรี๊ดเรานะ เราขอโทษ เราก็ตื่นเต้นไปอ่ะทุกคน อุ๊ย เงิน รวยจงทำงานค่ะนะคะ งานตอนนี้คุณกำลังฝึกวิทยายุทธนะคะ คุณเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำด้วยนะคะ แล้วเงินจะไปไหนเสีย มีแต่เงินกับเงินนะคะ รีบทำลงมือทำ อย่ารอช้า ไม่ต้องรอว่าพร้อม ไม่มีคำว่าพร้อมในพจนานุกรม มีแค่คำลงมือทำ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อย 8 เหรียญ 8 เหรียญคือการลงมือทำงานนะคะ ลงมือทำเท่านั้น ไม่มีอะไรได้มาแบบฟรีๆนะคะ หนักวันนี้สบายวันหน้านะคะ หนักวันนี้สบายวันหน้านะคะ นี่คือโชคลาภโห แม่หมอขอรับด้วยได้ไหมทุกคน มันดีมาก ถามว่ามีไพ่ร้ายไหม ไม่ร้ายได้ไงขาดแคลนอะนะคะ ไม่ร้ายได้ไง 5 เหรียญ 5 ดาบ The Devil 5 ดาบนี่คือสุดยอดเลยนะ ไม่มีชิ้นดีเลยนะทุกคนนะคะ แล้วก็ 5 เหรียญอีกมาซ้ำเติมอีก ข้อซ้ำกำซัดอีกนะคะ แต่ตอนเนี้ยมันกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ 8 เหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ออกด้วย 8 เหรียญนะทุกคน โอ้ยไพ่ดีมากนะคะ ทุกคนจ๋ามาค่ะ ความสุข 10 ถ้วย ทุกคน ถ้าเป็นแม่หมอได้นะ ถ้าเป็นแม่หมอถูกลอตเตอรี่เนี่ย แม่หมอจะมาบอกนะคะ ทุกคน โอ้ย ขอน้อมรับด้วยคนนะคะ เอาพระมาล่อเลยอ่ะทุกคน ไม่ใช่เราเพิ่งนำท่านออกมาเนี่ย ทุกคนนะคะ วัชนะสงครามนะคะ อุ๊ย ความสุขคุณจะมีความสุขแบบมากๆ เต็มอิ่มเติมเต็ม แต่อย่าลืมว่านะคะ คุณมีนะคะ The Devil นี่คะ แบบว่ายังมีความหม่นหมองในจิตใจนะคะ แม้ว่าคุณจะฮีลใจตัวเองได้นะคะ แต่ราชาถือเหรียญนะทุกคน ทุกคน โอ้ย ทุกคนดูเหรียญก็ได้อะ ไม่ต้องดู Devil นะ ดู1เหรียญไปทุกคน ทุกคนจะได้มีกำลังใจนะคะ โอ้โห 1 เดือนนี้เป็น1เดือนที่มหัศจรรย์มากทุกคน 1 เดือนนี้เป็นเดือนมหัศจรรย์เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวศุภเคราะห์เป็นดาวดวงใหญ่ อุ๊ย ขอข้อหน่อยเถอะ อุ้ยทุกคน เราตื่นเต้นมากเลยอะ ทุกคนเราตื่นเต้นมากเลย ใครไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้คุณ มีใครไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห ทุกคน <laughs> ทุกคนเราขอโทษนะที่เราอ่านไพ่แบบ เรา alert เกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราแบบมีความสุขเกินอ่ะทุกคน <laughs> แต่มันไม่รู้มันออกมาเองอ่ะทุกคน ใครไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ นี่คือ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณนะ โอ้ยทุกคน โอ้ยทุกคน คุณลองไปขอ ถ้าใครยังไม่เจอนะคะ นี่แหละ เริ่มต้นวันที่ 17 นี่แหละค่ะ นับไปเลยถึง 17 กันยาชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณ save random นี้ไว้นะคะ แชร์ไว้ในแชทของคุณก็ได้นะคะ แชร์ไปในแชทของคุณนะคะ แล้วคุณจะได้นะคะ โอ้โหทุกคนนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอำนวยอวยพรให้คุณนะคะ สุดอะ ไม่มีอะไรจะ perfect ขนาดนี้แล้วทุกคนว่า เห็น The Hierophant ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณนะคะ นี่ไม่ใช่อะไรเลย พูดตรงๆเลยนะคะ คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณหลุดพ้นจากวิบากกรรม แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นความเป็นนักต่อสู้ของคุณน่ะ นี่คือความบากบั่น ความสู้ทะเยอทะยานของคุณนะคะ ความทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะ แล้วมันจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ได้ได้ไง ราชากับราชินี 1 เหรียญ 8 เหรียญ ความสุขนะคะ แล้วคุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้รู้ความขาดแคลน ได้รู้ความเจ็บช้ำน้ำใจ การพ่ายแพ้ การไม่มีเงิน ไม่มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ คุณอยากได้อิสระทางด้านการเงิน คุณก็จะได้นะคะ แต่ที่เขามาสอนคุณตอนที่คุณเจอเหตุการณ์ เขาต้องการให้คุณได้ตื่นรู้กับบางสิ่งบางอย่าง ถ้าใครยังไม่ตื่นรู้ คุณอาจจะใช้เงินที่ได้มาแบบสุรุ่ยสุร่ายก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะ ความสุข โอ้ my god ทุกคนเราสับไพ่แล้วนะ ความสุข คุณจะมีความสุขแบบไม่เคยมีมาก่อน นี่คือ4ไม้เท้า ความสุขที่ประเดประดังเข้ามาหาคุณ หุยทุกคน ทุกคน นี่คือความสุข4ไม้เท้า นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ บางคนจะได้แต่งงานเลยนะ เป็นคู่แต่งงานที่ กิ่งทองใบหยก นะคะ นี่คือความพยายาม ความเป็นนักสู้ของคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับมันเหมาะสม มันสมควรแล้ว มันถึงเวลาของคุณแล้ว เมื่อดวงดาวคุณอาจจะเกิดราศี ที่มีพระอาทิตย์นะคะ เป็นด้านการเงินนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวด้านการเงินของคุณนะคะ แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้คุณ หรือว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวด้านการงาน แล้วก็ส่งเสริมกับดาวพุธ ดาวพุธเป็นด้านการงาน เอ้ย การเงินของบางคนนะคะ มันก็เลยส่งเสริมกันนะคะ หุยทุกคน คุณจะได้แต่งงานด้วยซ้ำหรือว่าคุณจะได้คือมั่นคงเลยมั่นคงเลยคุณจะมีความสุขนะคะดูดิเต้นระบำเลยนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับผลของความเป็นนักสู้ของคุณความที่เรียนรู้อย่าอยู่นิ่งเฉยนะคะออกไปหาอะไรก็ได้ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ที่บ้านคุณไม่มีความสุขแน่นะคะเพราะฉะนั้นออกไปเรียนรู้ค่ะ ความเบื่อหน่ายนะคะความไม่ได้ดั่งใจ4นะคะแต่อย่าลืมว่าความเบื่อหน่ายของคุณนะคะความเบื่อหน่ายของคุณเห็นไหม3ถ้วยคุณรอจังหวะโอกาสและ จระเข้ก็นำนะคะเห็นไหมคะจระเข้ขนาดคุณเบื่อหน่ายขนาดไหนจระเข้เขายังอะไรคะเขายังเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ปกติเขาจะล่าเนื้อใช่ไหมแต่นี้เขาไม่ได้ล่าเนื้อนะเขานั่งมองคุณเฉยๆ ไพ่ปิดจบค่ะไม่ต้องเบื่อนะคะไม่ต้องเบื่อนี่คุณรอจังหวะโอกาสเฉยๆคุณรู้สึกว่า เอ้ยมันไม่ได้ดั่งใจ แต่คุณลองดูคุณอาจจะได้ดั่งใจนี่คืออะไรคะนี่คือ9เหรียญค่ะคนจะรวยช่วยไม่ได้คุณได้ทรัพย์ก้อนโตแน่นอนนะคะคนจะรวยช่วยไม่ได้ไม่ต้องเบื่อหน่ายไม่ต้องเซ็ง มันเป็นของคุณอยู่แล้ว อะไรที่มันเป็นของคุณทรัพย์สมบัติ ทำตัวให้สบายเดี๋ยวมันก็จะเข้ามาดึงดูดมันเข้ามาทำตัวให้ชิวๆไว้เดี๋ยวเงินมันจะเข้ามาเองค่ะนะคะเพราะยังไงเงินก็เข้ามาอยู่แล้วความเบื่อหน่ายจะเปลี่ยนไปนะคะ The Devil นะคะมีแค่นี้แต่คุณเจอหนักนะคะเห็นไหมคะนี่คือไพ่ร้ายกับคุณนี่คือตัวตนของคุณนะคะ คุณไม่มีเงิน นะคะคุณตกงาน นะคะบางคนตกงานบางคนธุรกิจมีปัญหานะคะแล้วนะคะเมื่อคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วนะคะคุณก็อย่าระมัดระวังนะคะใจตัวเองอย่าให้ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวแล้วกันนะคะเนี่ยค่ะนะคะความเบื่อหน่ายเซ็งๆมันจะหมดไปเพราะอะไรคะ คุณจะมีโชคซ้ำโชคซ้อน9ถ้วยไม่ต้องเบื่อไม่ต้องเซ็งทำตัวให้ร่าเริงทุกสิ่งมันจะมาเมื่อถึงเวลาของมันไม่ต้องไปรอคอยยิ่งรอคอยยิ่งห่างไกลทำตัวชิลไว้ทุกอย่างมันเป็นของเรามันก็คือของของเรานะคะไม่มีอะไรจะ เขาเรียกว่าช่วงเวลา timing ค่ะนะคะอะไรที่มันเป็นของเรามันก็เป็นของเราวันยังค่ำไม่มีอะไรที่มันจะมาพรากเราได้ แต่มันแค่รอช่วงระยะเวลา timing ของมันเท่านั้นเองค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะเมื่อคุณได้รับแล้วนะคะ ก็จงระมัดระวัง The Devil นะคะไพ่ออกมาเตือนระวังใจตัวเองอย่าใช้เงินเติบ สิ่งที่ได้มามันไม่แน่นอนนะคะ ถ้าไม่รู้จักใช้ ถ้าคุณไม่รักเงิน เงินก็ไม่รักคุณนะคะ ความเบื่อหน่ายสี่ถ้วย ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ แค่นิดเดียวค่ะ แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือทรัพย์ก้อนโต ไพ่ปิดฉาก ยังไงคุณก็รวย รวยเดือนนี้แหละ ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะคะ แต่รู้ว่า รวยแน่นอน แต่อย่าลืมว่าอย่าใช้เงินนะคะ เพราะว่า The Devil ออกมาเตือนแล้วนะคะว่าจงรู้จักใช้นะคะ ไม่งั้นชีวิตคุณก็จะลำบากนะคะ ไม่งั้นชีวิตคุณจะลำบาก เราบอกได้แค่นี้แหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้โหทุกคนใครถูกรางวัลใหญ่บอกแม่หมอด้วยนะ อย่าใช้ชีวิตแบบหลงระเริงนะคะ เพราะว่าอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะนะคะ อันนี้ถ้าไม่ตรงหรืออะไรก็ ดูไว้แบบสนุกสนานนะทุกคน ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ แม่หมอพูดไม่เพราะ หรือว่าแม่หมอแบบ ด้วยความที่ฟีลลิ่งมันพาไปอย่างเงี้ยทุกคน แม่หมอก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี คุณได้ปลดล็อกเรื่องการเงินแน่ เรื่องหนี้สินเรื่องการเงินที่พัวพันคุณอยู่แน่นอนค่ะ คุณได้ปลดล็อกแน่นอนค่ะ โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ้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  เราลืมไป นี่ค่ะกิ่งทองใบหยกแบบนี้เลยนะคะ นี่คือคู่กันแล้ว เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคจริงๆนะคะ เราลืมไปเลยนะคะ เราว่าอยู่ว่าเราจะ โชว์ราชาและราชินีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นคู่กันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ